เสน่ห์สาวภูไทย
ค่ะผู้ถือป้ายนางสาวพิมดาสมสวยนะคะและนางสาวทิชาสมสวยค่ะ
ป้ายต่อไปนะครับคำขวัญตะไลล้านตะการตาศูนย์ปัญญาใหญ่พระใหญ่นะครับ
ค่ะศูนย์ปัญญาพระใหญ่นะคะโดยนางสาวรัตนาพรพนมแก่นและนางสาวบุษกรพนมแก่นค่ะ
ไดโนเสาร์ลือเรื่องผ้าเย็บมือสุดสวย
ค่ะผู้ถือป้ายนะคะนางสาวยาดาชัยขันธ์และนางสาวชลิตาอุทัยค่ะ
ลอยน้ำเลี้ยงชีพอ่างวังมน
ผู้คนอ่อนน้อมอยู่เย็นนะคะผู้ถือป้ายคือนางสาวอาภาพรวิเศษศรีและนางสาวปริญญาสมสวยค่ะ
ครับและตามด้วย
ปวงชนชาวไทยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
หลายๆโครงการนะครับโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับแม้กระทั่งงานวันนี้นะครับเราจำลอง วิถีชีวิตนะครับเศรษฐกิจพอเพียงล้วนแล้วแต่เป็นโครงการในพระราชดำริของท่านนะครับ และก็ตามด้วยขบวน บั้งไฟนะครับ
ค่ะซึ่งประเพณีของตำบลกุดหว้าเรานะคะเป็นไฟตะไลนะคะเป็น สัญลักษณ์นะคะของตำบลกุดว่า
สัญลักษณ์ของพี่น้องชาวกุดหว้านะครับประดับประดา
ของประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ
รถ ขบวนบั้งไฟที่สวยงามนะครับ ส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหว้านะครับได้รับ ขบวน ตำนานของนางไอ่นะครับตำนานนางไอ่ซึ่งจะนำเสนอโดย
ค่ะ
นักบริหารงานศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดหว้านะครับ
ค่ะผู้รับ นางไอ่ในวันนี้นะคะนางสาวรัตติการแซ่โง่นะคะ
ตอนนี้นะครับกำลังขี่รถตามผาแดงซึ่งผาแดงขี่ม้าไปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อที่จะนำบั้งไฟไปจุดแข่งขันถ้าบั้งไฟขึ้นก็จะได้นางไอ่มาครอบครองนะครับ
ค่ะซึ่งนางไอ่เองก็เป็นธิดาของพระยาขอมนะคะผู้ครองเมืองพระชีตานะคะซึ่งเป็นผู้มีรูปร่างสวยงามนะคะเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มไม่ว่าจะเป็นทั้งเมืองมนุษย์และเมืองบาดาลนะคะก็หมู่บ้านวัฒนธรรมผู้ไทยบ้านโคกโก่งนะคะ
มีโฮมสเตย์นะครับที่พักนะครับ
ซึ่งได้ ใช่ค่ะเปิดเป็นบ้านพักโฮมสเตย์เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์ในเขตอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นการประกอบอาชีพต่างๆนะคะผู้ที่มาท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวงานในวันนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะ จำลองวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของคนใน
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลกุดหว้า
ค่ะผู้ที่รับผิดชอบนะคะก็คือพี่น้องชาวบ้านขุมขี้ยางนะคะได้ จัดทำขบวนวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้นะคะ ค่ะซึ่ง ขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนรักโลกนะคะโดยคุณลอสไรเดอร์นะคะรณรงค์การขี่จักรยานนะคะ ลงโลกร้อนนะคะซึ่ง คุณลอสก็เป็นอาสาสมัครนะคะ
จากอเมริกานะครับ
ใช่ค่ะ เราคุณลอสจะมาทำงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลกุดหว้า2 ปีนะคะเป็น ผู้ที่มาทำหน้าที่เกี่ยวกับการส่งเสริมเยาวชนนะคะ
โอ้ยมันก็สิฝืนแล้วบ่มีหอดยางรถเล่าก็ได้
มาจากอเมริกาเนาะบ่อยแฝบจังใดไก่กระดอกกระเดี่ยขี่จักรยานมาก
ค่ะ ส่งเสริมการขี่จักรยานนะคะ We Life Bike นะคะ ซึ่งเป็นการลดโลกร้อนนะคะซึ่งขณะนี้ประเทศของเรานะคะถือว่าเป็นการตัดไม้ทำลายป่านะคะแล้วก็การ ใช้พลังงานต่างๆนะคะก็เป็นการลดมลพิษค่ะต่อไปเป็นการ รณรงค์นะคะปลอดเหล้า
โอ้
สารก่อมะเร็งทุกครั้งที่สูบเข้าเผาชีวิตให้สิ้นลงนะคะ
มันปั๊มบ่ถึงหมองปั๊มหัวใจ
เป็นการโทษของการเมาและขับนะคะสงสัยเสียงรถที่ผ่านไปสาหัสทีเดียวนะคะ
เป็นการ ช่วย เป็นการปฐมพยาบาลเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ตามด้วยขบวนฟ้อนเซิงนะครับจากพี่น้ององค์การบริหารส่วนตำบลกุดหว้าผู้ถือป้ายคือ
พี่น้องน้อง น่ารักน่ารักจากบ้านวังมนนะคะ ก็คือผู้ฟ้อนรำเราจะเป็นพี่น้องบ้านวังมนนะคะซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหว้ามีทั้งหมด 13 หมู่บ้านนะคะซึ่งในเขตนอกเขตเทศบาลตำบลกุดหว้ามีทั้งหมด 6 หมู่บ้านนะคะ
มีบ้านโคกง
ค่ะ
นาไค
ขุมขี้ยาง
ขุมขี้ยางห้วยแดงและวังมนนะครับ
ห้วยแดง วังมนค่ะ
อยู่คนละทีมแต่ว่ามีความสมัครสมานสามัคคีนะครับสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวได้
ค่ะ ถึงเราจะอยู่ไกลกันเราก็รวมเป็นหนึ่งเดียวนะคะในวันนี้ค่ะ
นี่ก็คือพี่น้องผู้ไทยไม่ธรรมดานะครับห่างกันคนละโยชน์ติดขอบฟ้าต่อเขตมุก
ยิ้มหวานๆนะครับขบวนเซิงครับโอ้ย สวยงามมากครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้ผู้ออกก่อนนี่แห้งฟอนอ่อนดีเนาะ
เอวก็ดีดีค่ะฟอนอ่อนอ่อน
พี่น้องบ้านวังมนแต่ไปประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพมหานครพอถึงหน้าเทศกาลบุญบั้งไฟ ต้องมาให้ได้ถ้าไม่มา บุญปีนี้ไม่แล้วว่างั้นฝนก็จะไม่ตก ซึ่งอยู่บ้านวังมน
ใช่ค่ะ
พี่น้องชาวกุดหว้าก็ได้อานิสงส์จากอ่างเก็บน้ำวังมนในการประกอบอาชีพในการทำไร่ทำนานะครับเป็นส่วนมาก
ค่ะทั้งหมดนี้ก็โดย การนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดหว้านะคะนายพิรมอุทรักษ์ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับหัวหน้าถนอมศรีชินเทศนะครับนักบริหารงานการศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดหว้าที่ให้ข้อมูล สวยมากจริงๆนะครับนี่ก็คือขบวนที่ 6 ลำดับที่ 6 และขบวนที่ 7 นะครับลำดับที่ 7 ที่จะตามมาเป็นขบวนสุดท้ายของการ แห่บั้งไฟ ตะไลล้านงานสืบสาน บุญบั้งไฟตะไลล้านปอดเหล้าสู่อาเซียนของเทศบาลตำบลกุดหว้าปี 2558 ปีนี้ก็คือขบวนของหมู่ที่ 8 นะครับตอนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่หน้า คณะกรรมการนะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับนี่ด้วยความรักความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำผู้บริหารท้องที่